あいつを四つ辻の美少年を捕まえるまではやめるわけにはいかないんだ。
เอาละฮะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Bai IDENTITY เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาทำการรีวิว skin ของอูช้าง collab จุนจิอิโต้เหมือนเดิม ซึ่ง skin นี้นะฮะมีชื่อว่า ชายหนุ่มที่สี่แยก ก็คือมันก็ไม่ได้อ่านยากหรอก <laughs> แต่แต่เหลือบไปมองชื่ออยู่ อ่า skin นี้นะก็คือแบบว่า หวีดเห็นหลายคนหวีดกันมากอยากจะได้นะ ก็คือแบบว่าไอเราเกลือพอแลก skin โทมิเอะแล้วก็ skin นี้ด้วยก็เลยแลกมาทั้งคู่เลยเนาะเพราะไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าอาจจะเว้นไปอีกห้าปีแล้วค่อยกลับมาอีกรอบก็ได้ ก็เลยแลกๆไปก่อนเนาะ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่า skin นี้นั้นจะหล่อเท่สมคำล่ำลือที่เขารอคอยกันมานานแค่ไหน โอเคเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าจ้า
その恋は絶対に実らない。
เริ่มเกมมาไปที่ร้อยกับ map หมู่บ้านริมทะเลสาบกับ skin ชายหนุ่มที่สี่แยก เออ collab นี้ skin ขายเยอะดีเนาะ แต่หลังๆนี้เริ่มเอามาเป็นไอ้นี่ละ เริ่มเอามาเป็น skin เขาเรียกอะไรอะ skin สุ่มหมดละ <laughs> แทบไม่มี skin ที่ซื้อเกลืออย่างนี้แล้ว อ้าวเดินไปนู่นแล้วปาแม่เหล็กใส่เราตีระยะนี้ไม่โดนแน่นอนหรอก โอ้ โดนดึงละ แล้วโอ้ไปเล่นในตรงนู้น แล้วอูช่างล้างดำไม่ทราบว่าจะไล่ได้กี่โมงคะ อ่า เหมือนจะข้ามหน้าต่างใช่ไหมข้ามจริงด้วยไปเราข้ามตามไปเลย อืม ไปไหนดีอ้าย โอ้เรายังวนตรงนี้ เข้าไม้อย่างนี้พับแน่นอนใช่ไหมเออ นั่นไงจริงด้วย พับจริงด้วย พังไปก่อน ยังไง เดี๋ยวชาร์จล่มดักก่อน เลยป่ะเนี่ย เออ เลยจริงด้วย เอ้วัยรุ่น เอ้ยไม่โดน ถ้าโดนนี่โดนด่าแน่ ไอ้เหี้ยนี่ hitbox ขี้โกง อืม ไปนู่นแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดึงเบ้า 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 เอาไม่ดึงก็ผลัก ผลักงี้ ขอจิ้มหนึ่งที สวย เรียกแผลได้แล้ว ถึงจะช้าไปหน่อยก็เถอะ โอ้ย แล้วทำไมมันหน่วงๆวะเนี่ย อืม วิ่ง เอาวิ่งสวนกลับมา วิ่งสวนกลับมา อย่างนี้ก็โดนดิครับ นั่นไงปิงขึ้นจริงด้วยกูว่าไม่หน่วง มันนี้เลย มันนี้เลย อ้าว เสร็จหนึ่งเครื่องแล้ว ชี้หายแล้วว่ะ เสร็จหนึ่งเครื่องแล้วว่ะ เออ ขอเอาไปนั่งนี้ก่อน ตรงนี้ได้ข่าวว่าช่วยยาก ช่วยแล้วรอดยาก นั่งนี่ไปก่อนเลยมึง ใครจะมา บนเรือเสร็จก็ต้องมีคนมา จะเป็นใคร เรามาดูกัน อืม อุ้ย มาแล้วปะ ไหน นี่หมอมา หมอพงไพรเหรอจ๊ะขอตีเบิ้ลหน่อย แล้วเอ้าไปไหนแล้ววะ โดนไฟเอาหายเลย ไหนแล้ววะเอ้า เอ้าคาวบอยมาแทน เอาเลย อือหือเก้าอี้มันก็อยู่นิ่งของมันอะยังช่วยไม่ได้เลย ไม่เข้าใจจริงๆโหแล้วหมอไปอยู่นู่นสับบัดอืมโดนคาวบอยด้วยฉ่ำมาก ไปไหนพี่สอนน่ะมึงเฟสสุดท้ายแล้วกูไม่ปล่อยมึงหรอก มันนี่เลยอุ้ยได้ยินเสียงไล่วับ มานี่อุ้ยโดนผลักแม่งตันด้วยอีห่า มึงจะไปไหนไปไหนวัยรุ่นวัยรุ่นอืม หนีกูไม่รอดหรอกมึง แต่คาวบอยอะลุกได้แน่ๆอืม เดี๋ยวจับวางเสร็จแล้วไปพังวาร์ปทิ้งก่อน วางเสร็จกลับก็ได้หายไปเลยพี่สอน โอเคโอ้ยหนืด โอ้ my god แค่คลิกคอนโซลมันยากขนาดนี้เลยเหรอ และเหมือนจะอยู่เครื่องตรงนู้นกันใช่ไหม ไหนดูสิ ขออนุญาต โหไม่เจอหน่อยครับฟู อ้าวไปไหนหมดแล้ววะมีเก๋ตัวเดียว ฮัลโหลเก๋ทำไรตรงนี้เห็นนะโว้ย เห็นนะโว้ยโอ้ยตีไม่โดน เอ้ยทำไร โอ้โห เปิดวาร์ปอะไรเนี่ยโอริโอแบบเปิดแล้วเหรอหรืออะไร งงเปิดวาร์ปอะไรของเธอเนี่ย แล้วไปไหนแล้ววะอ๋อไปนู่นละ อืมกระดิ่งสักทีหนึ่งโดนปะวะ ไม่โดนเป็นละอ๋องูนี้ อืมทางก่อนเลย ยังไงจะเล่นตรงนี้เหรอชาร์จล่มไปก่อน ติดใบไหมวัยรุ่นติดใบเปล่าติดใบขออนุญาตจิ้ม ฮะ ไม่โดนจริงเหรอวะ นี่ ขอร้องไม่โดนจริงเหรอ นี่ไงมึง What the fuck จิ้มต่อหน้าคำนี้ไม่โดน มุดใต้รักแร้เหรอขออนุญาตสับเน็ตสักครู่นะจ๊ะ โอเคมาแล้ว มีคาวบอยมาเหรอ ฉันไม่สนเธอหรอกนะ ยังไงคาวบอยวิ่งอยู่ข้างนอกนี้เอาคาวบอยก่อนเลยกันมา ปล่อยแม่งไปเดี๋ยวแม่งก็ไปฮิวกับหมอเครื่องได้ช้าๆโดนใบเรียบร้อยต้องฟาดยังฟาดเลยเอาได้หาไม่ทันว้าย อุ้ยเหลือหนึ่งเครื่องแล้วเวอร์มากไปวะ มางั้นก็มานั่งตรงนี้เลยแล้วกันนะที่เดียวกับเก๋เลย นั่งตรงนี้ไปเลยนะจ๊ะ อืม นั่งเก้าอี้ไปอุ่นๆไออุ่นตุดจากตุดเก๋ไออุ่นจากตุดเก๋ มีหมอมาแล้วหมออยู่ไหนวะ หูมันคืนแล้วนะ อุ้ย รอยซ่วงเกียง เธอมาทำอะไรหมอ นี่ไงมึง ร่มแปดเมตร อุ้ย แล้วหมอวิ่งไปนู่น ก็ขับไปก่อนแล้วกัน ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ฮิวฮิวเหรอฮิวเหรอฮิวเหรอฮิวบิงยัดแม่งเลย นี่ไงมึง เรียบร้อย ได้มาแบบเชียวๆขออนุญาตจับไปน้องนะฮะ เฮ้ยคาวบอยมาเอาอะไร ฮุกเป้า โอ้ย หัดเลงบ้างเหอะอย่ามาตะวันช็อต ขอร้อง ไร้ประสิทธิภาพจริงๆเลยเนี่ย จะไปไหนครับ วิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นละ มา ไหน วัยรุ่น มาเอาอะไร มันดึงโดนเหรอ มันจะดึงโดนจริงเหรอวัยรุ่น นี่ไงจิ้มแม่งตายไปเลย แล้วเหมือนจะมีเครื่องปั่นอยู่ตรงหัวเรือใช่ไหมนั่นไง เครื่องปั่นอยู่ ยังปั่นอยู่แบบนี้แสดงว่าเครื่องใกล้เสร็จแล้วแน่เลย ใช่ไหม นั่นไงจริงด้วย ซื้อหวยไม่ถูกงี้บ้างล่ะ นั่งไปก่อนเลยมึง แล้วเหมือนจะวิ่งเข้าไปในเรือเมื่อกี้ เห็นนะครับ ผมเห็นนะครับ ผมกินปลานะครับ นะ มันอยู่ข้างบนนั้นแล้วดึงร่มกันมาก่อน ยังไงโดดเป้า โดดเป้าวัยรุ่น รออยู่นะ โดดเมื่อไหร่บอก อืม ชาร์จร่มไปจากข้างล่างก่อน ยังไงวัยรุ่น ยังไง โดดไหม อ่ะ โดดไปละ อ่า ไอ้นี่ไปอะไรอ่ะ ตีไปก็ไม่น่าจะทันเมื่อกี้ แล้วนี่อะไรจะวนอีกแล้ว โอ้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 ยนวงนวง อื้อ อุ้ยโดนด้วย เวอร์มาก พื้นต่างระดับ ชามมาก อ้าว ยอมแพ้ไปแล้ว